สวัสดีครับผมเบต้านะครับหลายคนที่ถามเข้ามาว่าร.ด.ฝึกยังไงผ่านครับตัวผมเองในอดีตนะครับอดีตการเนี่ย ฝึกเกือบไม่ผ่านนะครับแล้ววันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆยังไงนะครับไอ้เหี้ยทุเรศสัตว์อ่ะผมขอเล่าสาเหตุที่ผมจะไม่ผ่านก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ยท่าแรกที่เขาฝึกกันก็คือดันพื้นใช่ไหมครับใน2นาทีต้องดันได้22ครั้งผมก็ลงไปดันพื้นตามปกตินะครับ ขึ้นสุดลงสุดตามที่เขาแท็กเลยตอนนั้นมันใช้เพื่อนนะครับวัดกันนะครับก็โกงตัวเลขกันไปนะครับบางคนก็ลงสุดไม่สุดบ้างนะครับส่วนผมเนี่ยลงไปเต็มแรงเลยนะครับสุดอย่างนี้เลย นะครับคือไม่รู้จะลงไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับก็ดันไปนะครับใน2นาทีเนี่ยเกินแน่นอนนะครับ22ครั้งสบายมาก จากนั้นเนี่ยท่าต่อมานะครับนั่นก็คือซิทอัพซิทอัพเนี่ยเวลาเราทำนะครับครูฝึกเขาจะให้เอาเข่าเนี่ยชันไว้นะครับแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับจับขาเรานะครับแล้วเราก็ขึ้นมาส่วนการขึ้นเนี่ยขึ้นนะครับให้ตัวเนี่ยแทบจะติดกับเข่าเลยหรือว่าชนไปเลยก็ได้นะครับถึงจะนับว่า1 rep นี่นะครับตอนนั้นผมก็เต็มแรงนะครับ2นาทีจัดไปเลยจากวิดพื้นนะครับโดยไม่พักเลย พอเสร็จใช่ไหมใจดีสัสๆนะครับกลัวกูจะรอดคือให้ไปวิ่งเลยนะครับตอนนั้นนะครับจำได้เลยว่าผมวิ่งได้ที่สุดท้ายนะครับเพราะว่าเราเหนื่อยจาก2ท่าแรกมากๆนะครับเราทำเต็มที่ลงสุดขึ้นสุดนะครับมันเลยเหนื่อยจัดๆนะครับแล้วจำนวน rep เนี่ยก็เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับไปตายเอาด่านวิ่งนั่นเองคราวนี้ผมเลยอยากจะแนะนำข้อผิดพลาดและข้อที่ถูกต้องให้เพื่อนๆนะครับนำไปฝึกกันเพื่อที่จะผ่านร.ด.นั่นเองคราวนี้เนี่ยวิดพื้นนะครับให้ผ่านเกณฑ์เนี่ยเขาใช้ขวดน้ำกันใช่ไหมมาเลยนะครับนี่ไอเฮียน็อตพระราม9นะครับคนเดิมเพิ่มเติมคือดักดานลงมาเลย
เนี่ย
มึงรู้ดีด้วยนะมึง
อ้าวผ่านมาแล้วนะ
นี่นะครับยุคผมเนี่ยใช้มือทาบนะครับยุคนี้ใช้ขวดน้ำอ่ะอกลงสุด นะครับลงสุดอย่างนี้เสียงดังแก๊บผ่านนะครับขึ้นมาอ่ะลงแบบสะเดาดู
สะเดา
ลงสะเดาสะโพกลงอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับหรือบางคนเนี่ยใช้สะโพกลงเขาก็จะไม่ผ่านนะครับถ้าฝึกที่บ้านนะครับแนะนำว่าฝึกฟอร์มให้ดีจะเป็นผลดีกับเรานะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยวจะอาเพศแล้วก็เวลาฝึก test นะครับครูฝึกเนี่ยเขาจะจับเวลาส่วนตอนที่เราเตรียมท่าประจำเนี่ยให้ทำท่านี้ไว้นะครับดูเข่าวางข้างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ save แรงเอาไว้นะครับอย่าทะลึ่งไปทำเตรียมท่าวิดพื้นแบบเต็มแรงอย่างนี้นะครับไม่งั้นเราจะโดนภาระที่อกเต็มๆจากนั้นนะครับอ่ะเริ่มเลย นี่นะครับ ไหวไหมเนี่ย
ชิว
เท่าไหร่แล้ว
22
นี่นะครับเวลานะครับเห็นไหมเจ้าน็อตนะครับทำมาประมาณนะครับ33วินะครับจริงๆผมกดช้าไปก็น่าจะ30วิแหละนะครับนี่เห็นไหมผ่านสบายๆเลยนะครับน่าจะได้เหรียญกล้าหาญนะครับสภาพแม่งดูหน้าก่อนกูคิดว่าเล่น Special Force ไอ้เหี้ยอินจัดถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเวลาไม่ผ่านเนี่ยมันจะมีท่าพักประจำอยู่นะครับที่เขาน่าจะอนุญาตนะรุ่นผมก็อนุญาตอ่ะสาธิตให้ดูหน่อย
นี่เลยครับ
นี่นะครับโก่งตูดอย่างนี้นะครับภาระจะไปลงช่วงล่างเรานะครับส่วนมัดที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้วิดพื้นได้มากขึ้นเนี่ยผมขอเรียงความสำคัญเลยนะครับก็คืออกของเรานะครับแล้วก็หลังแขนของเราแล้วก็ไหล่ของเรานั่นเองนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นหน้าท้องนะครับจะทำให้เพื่อนๆวิดพื้นได้จำนวนมากขึ้นนั่นเอง ฉันไม่ร้อง ส่วนอีกท่านึงนะครับนั่นก็คือลุกนั่งนะครับแล้วแต่ครู แม่นกหีมาแล้วก็ท่าที่2นะครับนั่นก็คือซิทอัพท่าซิทอัพเนี่ยจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับอย่างนี่เลยไอ้เพชรสายไหมนะครับนี่ลงไปนั่งเลยนี่นะครับเราจะ test กันส่วนท่านี้นะครับท่าพักมันพักอยู่แล้วนะครับตอนเราจะเริ่ม จับขาไว้นะครับ <laughs> สัตว์กูจะสอนให้เขาจับขาพี่อะไรมึงทำใจยัง อ่ะ test นะครับแล้วก็เวลาเรา test เนี่ยถ้าเขาให้ฝึกบนภาคพื้นนะครับผมแนะนำเลยว่าถ้ามันเป็นเนินชันอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นมาจะเหนื่อยขึ้นนะครับหาพื้นที่มันเรียบๆนะครับอันนี้เพื่อความท้าทาย เอาไป แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถซิทอัพทีเดียว 34 ครั้งได้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆซิทอัพไม่ไหวเนี่ยเราสามารถนอนพักไปได้เลยครับแต่อย่าลืมว่าเวลายังหมุนอยู่นะครับเมื่อหายล้าแล้วเราก็ซิทอัพต่อได้เลย
มือต้องจับเรามือต้องอยู่ท้ายทอยไว้มือห้ามออกจากท้ายทอย
21 เดี๋ยวกูไปหมอบเลยไอ้สัตว์ deadlift หนักกว่านี้มึงบ้าปะมา ส่วนจำนวนการซิทอัพเนี่ยซิทอัพให้ได้ 34 ครั้งนะครับถึงจะได้คะแนนเต็มนั่นเอง แม่ลมบ้าหมูจะแดก นี่นะครับเห็นไหมหยุด1 นาที 15 วินะครับดูจากสภาพแม่งอ้วนโคตรๆมึงน้ำหนักกี่โล
ตอนนี้85
เนี่ย85 กิโลนะครับก็ยังผ่านเกณฑ์ได้แบบสบายๆนะครับเหลือเวลาอีก45 วินั่นเองสำหรับวิธีการฝึกท่านี้เนี่ยหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าใช้แค่หน้าท้องเพียวๆเลยนะครับในการซิทอัพขึ้นมาอย่างที่ดูช่องออกกำลังกายไปใช่ไหมครับแต่การซิทอัพเนี่ยถ้าแบบโอสคูเลยคือลงไปสุดขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับมันจะใช้หลังล่างเข้ามาช่วยเยอะเลยนะครับซึ่งฝึกในระยะยาวๆเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นผลดีกับหลังล่างของเรานะครับแต่ว่านั่นแหละครับเพื่อให้ผ่าน test นะครับเราก็ต้องฝึกฟอร์มที่เหมือนที่เรา test นั่นเองส่วนทดสอบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการวิ่งเนี่ยเพื่อนๆนะครับวิ่ง800 เมตรในระยะเวลา3นาที15 วิถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆเริ่มไปวิ่งกันก่อนได้เลยแต่วันแรกเนี่ยไม่ต้องเต็มแรงนะครับไม่งั้นเราจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อได้แล้วเราจะรู้สึกเครียดไม่อยากวิ่งนั่นเองแนะนำให้วิ่งเหยาะๆนะครับเอาที่เราชอบตาม feel ไม่ต้องจับเวลาไม่ต้องกดดันนะครับเวลาเราถึงใกล้จะ1เดือนก่อนจะวิ่งแล้วเนี่ยเราค่อยจับเวลาเอานะครับส่วนเรื่องการวิ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับการฝึก weight training หรือสร้างกล้ามเนื้อแบบมัดอื่นๆนะครับถ้าเราไม่ได้วิ่งติดต่อกัน 3-5 วันเนี่ยความฟิตของเราก็ตกแล้วนะครับก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับฝึกวิ่งให้ตลอดนะครับแล้วก็ก่อนจะสอบ1วันนะครับให้เพื่อนๆสามารถหยุดพักได้นะครับเท่านี้เราก็จะฟิตเต็มปังนั่นเอง
ทำเคารพ
สวัสดีครับ
หมู่ไหนเนี่ยมึง
หมู่203ครับ
แล้วมึงพรางหน้าอะไรของมึงเนี่ย
คนถือกล้องฟังให้ครับ
มึงอยากจะให้ศัตรูยิงหน้ามึงใช่ไหมเนี่ยมึงพรางเนี่ยแบทแมนจบไปแล้วนะมึงยังอินอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ Two-Face ไอ้สัตว์ไปด้วยกันได้เลยเนี่ยมึงอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนี่นะครับเป็นการทดสอบวิ่งในเวลา3นาที15วินะครับแล้วเราก็ใช้รอบนี้แหละครับจำลองขึ้นมานะ8รอบก็800เมตรนะครับไปเริ่มประจำที่ก่อนแล้วมึงดูสภาพถนนที่ใช้ฝึกหลุมแม่งเต็มไปหมด อ่ะ3 2 1แล้วก็ก่อนวิ่งเนี่ยแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อสัก 5-10 นาทีก่อนนะครับส่วนเรื่องวิ่งนะครับถ้าเห็นเพื่อนของเราสับวิ่งนำเราไปก่อนนะครับไม่ต้องสนใจนะครับจำสกอร์หรือจำสถิติที่ตัวเองเคยทำไว้แค่ทำตามให้เหมือนที่เราซ้อมไว้เป็นพอนะครับอย่าไปบ้าวิ่งตามหรือวิ่งแซงนะครับเดี๋ยวจะก๊อกแตกดูอย่างเจ้าเสื้อขาวนะครับพอรอบหลังๆเนี่ยมันโดนแซงเรียบร้อยนะครับสภาพ อะไรของมึงนี่จริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามช่องผมมานะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการ weight training นะครับผมน่าจะแนะนำเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้ออกหลังแขนหรือหน้าท้องนะครับให้แข็งแรงเลยนะครับเพื่อที่จะไปฝึกให้ผ่านนะครับแต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าส่วนตัวเนี่ยคิดว่า point หลักๆในการฝึกให้ผ่านนะครับนั่นก็คือน้ำหนักตัวเพราะว่าน้ำหนักตัวนะครับส่งผลกระทบให้กับ3ท่านี้เลยไม่ว่าจะวิดพื้นซิทอัพหรือว่าวิ่งนะครับถ้าเพื่อนๆน้ำหนักตัวน้อยก็จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขานะครับดันเนี่ยเหมือนดันอากาศเลยนะครับถ้าเทียบกับคนน้ำหนัก90สำหรับวันนี้นะครับถ้าแนะนำเพื่อนๆได้ก็จำไว้เลยว่าอย่างแรกนะครับฝึกฟอร์มให้ดีอย่างที่2ก็คือควบคุมเรื่องน้ำหนักอย่างที่3ก็พัฒนากล้ามเนื้อที่เราใช้ในส่วนนั้นๆนะครับช่องของผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้วทั้งเรื่องการกินคุมน้ำหนักหรือว่า weight training นะครับก็ไปดูกันได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสอบผ่านสำหรับใครที่ request เข้ามาวันนี้ก็ มอบมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ